โอ้ ดูครับ น้องนบได้อู้ มาจากเกาหลีเลยนะ
ใช่ใช่
ฮะอ้วนนี้ก็ของเกาหลีเหรอ ใช่ไหมอันนี้ส่งมาด้วยบอกมาจากนี้นี่นะ
ใช่ อืม
ฮะอ๋อนี่ซื้อบอก
นี่ส่งแยกหรือเปล่า
อ๋อไหนลองมาดูมีอะไรบ้างดูดิ อันนี้อะไร
สาหร่าย
สาหร่ายอะไร ดูครับขนมเกาหลี
สาหร่าย สาหร่ายนั่นแหละ
อืม เนี่ยเป็นอันนี้ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมที่เคยกินของต่างประเทศ
ใช่ใช่
เนาะพี่เหมือนกันว่ะ
นี่ก็เป็น
อันนี้มันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะไม่ชอบอะ
กินแล้วบอก
ดูอันอื่นบ้างดิไม่รู้ดูจากหน้าตามัน
เส้นเล็กเกาหลี
ฮะไหน เอาไว้อ๋อเส้นเล็กเกาหลี โอ้โหดูครับเอา มีอะไรอีกเนี่ยมีอะไรเฮ้ย อันนี้อะไรดูดิ
ขนมรังผึ้งขนมรังผึ้ง
ถือดิ กินยัง
กินละ
ไหนชิมดูหน่อย เอาหยิบให้พี่หน่อย โอ้ ดูครับเดี๋ยวผมจะลองกินดูนะไหนกินดูดิ ลองกินดู อืม อร่อยไหมอืม อร่อยเนาะ ขนมจากเกาหลีเพิ่งเคยกินครั้งแรกในชีวิตเลยครับ ป๊าด
อันนี้ก็เป็น
ชิมดูสิอร่อย เหมือนขนมไทยเลย เหมือนในขนม ฟองสีแดงๆอ่ะเนาะ เนี่ย
นะฮะ
อร่อย มันคุกกี้ครับคุกกี้สีแดงอ่ะคุกกี้ทหารอ่ะ ไม่มีอะไรอีก
มัสเมลโล่
อันนี้ไม่เอาดีกว่าไม่ชอบ <laughs> อะไรอีก
ปีโป้เกาหลี ลูกอมลูกอม
อืม อันนี้เหรอ
ซีเรียล
โอ้อันนี้ไม่แกะเลย ดูไม่มีภาษาไทยเลยครับ สุดจัด
งั้นก็
นี่
มาม่าเผ็ดเกาหลี
ของแท้ ต้องมาจากเกาหลีเท่านั้นอันนี้คือแบบสดๆเลยนะ อันนี้อะไรนี่ ไหนแกะสาหร่ายไปนี่ เอาไปให้แบบเดินชิมเดินชิม เอาไปให้คุณนินแล้วก็เอชิมด้วย เดี๋ยวเราจะเอาสาหร่ายไปให้ชิมกันนะครับ เอ็งหยิบให้ด้วยคนละแผ่น
ครับ
ชิมอ่ะ ชิม ให้ปู
นั่งอยู่มา
ปูกินดู
กินอะไร มากินกับส้มตำนี่แหละ
เนี่ย
อะไร
นู่น อะไร
อร่อยไหม
สาหร่าย
อร่อยไหมพ่อ
อร่อยสาหร่าย
โอ้โห
กูกินหมดเยอะแล้ว
อร่อยไหมอร่อยไหมครับ
อร่อย มันเป็นสาหร่ายไหมเนี่ย
สุดยอด
อืม
นม
ซื้อมานู่นเป็นเยอะแยะ ไม่เป็นอะไรหรอก
ยา
กินกับส้มตำอร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหมครับ
อร่อยไหมน้องนกส้มตำอ่ะ
ขนมต่างประเทศ โอ้โห
อร่อย
เพิ่งเคยกินนะครับโอ้
เป็นสาหร่าย
สุดยอดเลย
เอาสายหูใส่มัน ใส่หูพี่นกบอก
ดูดิ เนี่ย ดูครับ
โอ้ย
ใครมีโอกาสต้องได้กินนะ เนี่ย มันอร่อยมาก ไหนมาม่าเกาหลีอ่ะ ต้มกินดูสิ โอ้ ใครเปิดแอร์ทิ้งไว้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ขนมนะครับ แล้วก็จะมีแบบเนี่ย โอ้
อันนี้ยาปู
อะไร
ย
นี่ก็ยานะ
าทั้งหมดเลยทั้งหมดอันนี้ก็ยา
วาย วายนะ
อันนี้ก็ยาอันนี้วายอ่ะวายอ่ะ
วายอะ
มาจากเกาหลีทั้งหมดแหละ
วายครับ
อันนี้
เว้ยอันนี้มันจะอร่อยเนาะ
องุ่นรสองุ่นไม่อันนี้ส่วนนู้นไม่ได้หรอกอันนู้นอร่อยกว่า
ยากกินยัง บ่าอันนี้รสอะไร
แต่ยาชอบนะยาชอบอันนู้นอร่อยกว่า
กินยัง
กินแล้วนู่นน่ะมีแต่หลายมีแต่ยามีแต่นั่นแหละ
ไม่มีนะ นี่นะ
ลองกินดูอ่ะอร่อย
หวานไหม หวานไหม
อร่อยลองกินดูก่อน
เดี๋ยวดมดูก่อน ถ้ามันไม่หอมก็ไม่กิน
ไม่ อร่อย
กินไม่เป็น
แย่ลองกินดูเดี๋ยวย่าจะกินให้กินนี่มีแก้วใหม่
เออ หยอกหยอกหยอก กลิ่นมันก็หอมอยู่นะ เหมือนแบบไวน์ไทยนี่แหละ อันนี้แก้วไวน์แก้วเป๊ก
นี่แก้ว เขาแถมมา เนี่ยแก้วเขา
เอาไปไว้ให้ทีมงานกินเหล้าขาวดีกว่า
เอาไปเยอะแยะเลย อร่อยกินแล้วติดใจ
ว้า
อ้าว
สีไม่อร่อยเลย
กินแล้วติดใจลองกินดู
ไม่กล้ากินหรอกเนี่ย
กินเลย ดื้ออย่างนี้แหละ กินลองเลยกินเลยไม่ให้นนท์นะกิน
อ่ะ กลิ่นมันแบบแปลกๆอ่ะ
กิ นกินลองกินเลย อร่อย
อ่ะ เออ
อันนี้มัน
อร่อยอร่อย
อันนี้รสสตรอเบอรี่อันนี้มันเป็นอาหารมันเป็นนี่นะอ้าวอันนี้อร่อยกว่านะนี่
เหมือนวิตามินซีอ่ะ อุ้ยทำไมมันหนืดอย่างนี้มันต้องผสมหรือเปล่า
ไม่ ต้อง
ดูอ่ะ
อันนี้มัน
เอออันเนี้ยหอม
เขา
อันเนี้ยหอมกว่า
ไม่ให้ดมหรอกให้กินเลย
อันนี้อร่อยกว่า
แต่ยายชอบอันนี้ เนี่ยแก้วเอาไปให้พ่อ
เออ
ดูไป
ไปล้างมาล้างให้หน่อยให้เอาไปให้นบล้าง อยู่ดีๆเด้อเดี๋ยวแตก แก้ว เอาไปฝากทีมงานกินเหล้าขาวครับ ดูอ่ะเต็มเลยขวดแล้วเท่าไหร่นี่
คนละ3,000
อู้ใช่ไหม เอาไปขายดีกว่า
ขวดละ3,000เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเอาไปขาย
อันนี้สองขวดอันนี้สองขวด6,000เนี่ย
<laughs>
อันเนี้ย6,000เนี่ย
อู้6,000ไทยหรือ6,000 เกาหลี
6,000 ไทย6,000ไทย
ใช่ไหม
นี่ขนมนมเนยนี่ของเกาหลีเท่านั้นแหละเนี่ยมาจากต่างประเทศอ่ะ เนี่ยแต่ของเขา
นี่ก็ของเกาหลีบอก
ไม่รู้อันนี้ของแม่นี่ของแม่วุฒิพ่อวุฒิ
เดี๋ยวเราจะเอาขโมยไปขายนะครับ ได้ตั้ง3,000ผมถูกใจเนี่ยมากที่สุดแล้วตั้งแต่แบบกินมาเมื่อกี้ เนี่ยสาหร่ายเนี่ยโคตรอร่อยเลย อร่อยสุดๆ
ก็พาไปเองบอกบ่ไป เดี๋ยวก็ลงมาเดี๋ยวพอตินก็ลง
เออเอามาอีกนน
เอาไว้ให้ทีมงานกินเหล้าขาว
เอาไป เยอะแยะเลย
<laughs> กินไวน์ด้วยแล้วอร่อยฮะ
เดี๋ยวพอตินก็ลงมาห่วย
กินเหล้าขาวอร่อย เนี่ยบอกสาหร่ายนี่
สาหร่าย
แกะไป
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ดูครับนี่แก้วโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็ดต้มใส่
ยังรู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ส้มตำได้หน่อยที่จริงก่อน
ยูนิเวอร์
กินตำมะฮุ่งบ้างกินบ้าง
เอายูนิเวอร์
โอเคครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบ้าน
เออเดี๋ยวแม่พาไป แป๊บนึงเดี๋ยวแม่พาหนูไปนะ
โอเคครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
สาหร่ายรู้มา ตาตามากินสาหร่ายมา
นี่บรรยากาศรอบบ้านครับ
กินน้ำปูมา ไป
ถ่ายหนูไป